สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอินทิราสุภาเพชร นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ จากสำนักอนามัยสิ่งแวดล้อมกรมอนามัยค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทเรียนบทที่ 2 ค่ะ การจัดการสาธารณภัยในชุมชน ก่อนอื่นขอให้ทุกท่านนะคะรับชมคลิปวิดีโอค่ะ ภัยพิบัติที่มีความรุนแรงที่สุดในทศวรรษที่ 20 ค่ะ ค่ะหลังจากที่ทุกท่านได้รับชมคลิปวิดีโอไปเรียบร้อยแล้วนะคะท่านก็จะเห็นว่าภัยพิบัติต่างๆในคลิปที่แสดงให้ดูเนี่ยมีความรุนแรงขนาดไหนนะคะและอาจจะเจอคำแปลกๆนะคะที่ทุกท่านเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาแนะนำนะคะคำต่างๆที่เราเจอกันในตัวคลิปวิดีโอนั้นนะคะ ค่ะ สำหรับบทเรียนนะคะก็จะเป็นในส่วนของ4หัวข้อด้วยกันนะคะเมื่อกี้ที่กล่าวไปแล้วในส่วนของตัวคำความหมายประเภทต่างๆนะคะและก็ตัวระยะการเกิดสาธารณภัยเนี่ยจะอยู่ในหัวข้อที่1หัวข้อที่2ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของหลักการปฏิบัติตนค่ะกรณีที่เกิดสาธารณภัยในหมู่บ้านของท่านเองนะคะแล้วก็ท่านจะช่วยเหลือชุมชนของท่านได้อย่างไร 3 ค่ะ ทุกท่านจะได้เรียนรู้การสุขาภิบาลเบื้องต้นค่ะสำหรับภัยที่ทุกท่านจะต้องพบเจอค่ะก็คือภัยน้ำท่วมและสุดท้ายนะคะการสุขาภิบาลเบื้องต้นในภาวะภัยร้อนก็เป็นภัยที่ทุกท่านต้องพบเจอเหมือนกันค่ะ เมื่อกี้นะคะทิ้งท้ายไว้ว่าเราจะต้องรู้จักความหมายนะคะประเภทแล้วก็ในส่วนของระยะการเกิดภัยก่อนจากคลิปนะคะสำหรับทำความรู้จักกับคำต่างๆที่เจอนะคะก็คือคำว่าสาธารณภัยนะคะหรือภัยพิบัติเมื่อกี้เจอกันหลากหลายคำเลยก็คือคำแรกนะคะภัยอันมีมาเป็นสาธารณะนะคะก็คือคำว่าสาธารณภัยนั่นเองไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาตินะคะหรือมีผู้ทำให้เกิดขึ้นเช่นอัคคีภัยนะคะก็คือไฟไหม้นะวาตภัยค่ะอุทกภัยตลอดจนภัยอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเกิดจากธรรมชาติหรือว่ามีผู้ทำให้เกิดขึ้นนะสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นคำว่าสาธารณภัยหรือภัยพิบัติทั้งสิ้นค่ะซึ่งจะก่อให้เกิดอันตรายกับร่างกายเรานะคะแล้วก็เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินของเราด้วยนะคะ คำที่2ค่ะก็จะเป็นในส่วนของ ภัยที่เกิดจากธรรมชาติค่ะก็ทุกท่านน่าจะคุ้นเคยกันดีแล้วก็เคยประสบกันดีก็คือคำว่าพวกน้ำท่วมนะคะวาตภัยภัยแล้งนะคะตามภาพเลยที่ทุกท่านได้เห็นกันตามสื่อต่างๆและที่บ้านเราประสบเนาะสึนามิค่ะพวกหลุมยุบพวกแผ่นดินไหวเนี่ยเป็นประเภทของภัยที่เกิดจากภัยธรรมชาติค่ะ ประเภทภัยที่2ค่ะก็คือเป็นภัยที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์ค่ะก็จะเป็นไฟป่าเนาะที่ทุกท่านอาจจะเห็นกันทางภาคเหนือเนาะหมอกควันค่ะการจราจรทางการเมืองภัยจากการก่อการร้ายแล้วก็ภัยสงครามต่างๆรวมถึงอาจจะเป็นภัยจากสารเคมีด้วยนะคะอันนี้อาจจะ ห่างภัยจากสงครามพวกนี้อาจจะห่างไกลจากเรา นิดนึงนะคะ ภัยที่ทางอสม.จะต้องเจอบ่อยๆเลยก็คือเป็นภัยที่เกิดจากภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขนะคะเราก็จะเป็นภัยที่เกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดนะคะเกี่ยวกับเราโดยตรงเลยดังนั้นขอให้อสม.ทุกท่านให้ความสำคัญกับภัยนี้ซึ่งการแก้ไขปัญหาต่างๆก็เช่นเป็นภัยที่เกี่ยวกับโรคอุบัติใหม่นะคะโรคอุบัติใหม่ก็เช่นอะไรบ้างเช่นตอนนี้เลยค่ะโรคโควิด -19 ก็คือเป็นโรคอุบัติใหม่โรคไข้หวัดนกเมื่อก่อนก็คือเป็นโรคที่เกิดขึ้นมาใหม่ค่ะโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ 2009 นะแต่ตอนนี้ก็เป็นโรคปกติแล้วเพราะว่าเราอยู่กับมันมานานแล้วตอนนี้ใหม่ที่สุดของเราคือโรคโควิดค่ะโรคอุบัติซ้ำนะคะอุบัติซ้ำก็คือโรคที่เป็นมาแล้วแล้วก็หายไปนะคะก็คือกลับมาเป็นอีกก็คือเช่นโรคชิคุนกุนย่านะคะส่วนใหญ่อยู่ในทางภาคใต้นะคะดังนั้นอสม.ทั้งภาคใต้ให้ความสำคัญกับโรคนี้นะคะโรคประจำถิ่นอันนี้เราคุ้นเคยกันดีค่ะอสม.เนี่ยก็จะดำเนินการเกี่ยวกับโรคนี้เป็นส่วนใหญ่เช่นอะไรนะคะไข้เลือดออกนะคะก็จะมีการคว่ำกะโหลกกะลาต่างๆนะคะยางรถยนต์ไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายค่ะโรคฉี่หนูพื้นที่ที่มีการเกษตรกรรมทำนาเยอะๆก็จะให้ความสำคัญกับโรคนี้นะคะก็ให้ทางทุกท่านนะคะก็ให้ความสำคัญกับการดำเนินงานเกี่ยวกับภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขก็คือโรคระบาดนั่นเองนะคะ ค่ะและประเภทภัยสุดท้ายนะคะที่ทุกท่านจะต้องรับทราบก็คือภัยอื่นๆค่ะที่กล่าวไปก็คือเช่นภัยจากสารเคมีรังสีนะคะวัตถุอันตรายนะคะอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็มลพิษต่างๆอันนี้ค่อนข้างจะห่างไกลจากเรานะคะแต่ในส่วนของสารเคมีระเบิดอันนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นเฉพาะบางพื้นที่นะคะก็พวก อีกที่สำคัญก็คือที่เคยมีประวัติเนาะก็คือการเกิด ตัวน้ำมันนะคะแล้วก็ไหลลงทะเลอันนี้ก็คือเคยมีประวัติการเกิดขึ้นมาในประเทศไทยแล้วนะคะถ้าอสม.ท่านใดอยู่ในพื้นที่นี้ก็จะได้รับทราบว่าอ๋อนี่คือเป็นประเภทภัยประเภทหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นในบ้านเราได้ค่ะแต่อาจจะไม่พบบ่อยนะค่ะ สำหรับการดำเนินงานนะคะเกี่ยวกับเรื่องการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อมในภาวะฉุกเฉินหรือสาธารณภัยนะคำนี้คุ้นแล้วเนาะก็คือเราจะมีการดำเนินงานเนี่ย4ระยะ4ระยะเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือเรียกว่า 2P 2R P 2P แรกก็คือเป็นตัวย่อของภาษาอังกฤษนะคะ P แรกก็คือเป็นกระบวนการแรกเรียกว่า prevention นะคะก็คือตัวสีแดงนะคะก็จะเป็นการดำเนินการป้องกันและลดผลกระทบนะคะเป็นการป้องกันก่อน prevention P ที่2นะคะก็คือการเตรียมความพร้อมหรือ preparedness นะคะก็เป็นสีเขียวนะคะเราต้องเตรียมความพร้อมรองรับภาวะฉุกเฉินและเมื่อเกิดภาวะฉุกเฉินหรือสาธารณภัยขึ้นนะคะที่เป็นเขียนไว้ว่าเหตุการณ์นั่นก็คือจะทำให้เราต้องมีการดำเนินการ R แรกนะคะก็คือตัว R response ก็คือการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินและกระบวนการสุดท้ายคือตัว R ที่4คือตัว R สุดท้ายก็คือ rehabilitation นะคะก็คือการฟื้นฟูหลังจากเกิดภาวะฉุกเฉินนะคะซึ่งกระบวนการนี้งานอนามัยสิ่งแวดล้อมค่ะต้องมีบทบาทสำคัญที่สุดนะคะเช่นอย่างไรบ้างเช่นการจัดการอุทกภัยนะคะหลังจากน้ำลดแล้วเราต้องทำอย่างไรเดี๋ยวจะหรือการดำเนินหรือการใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเกิดภัยงานอนามัยสิ่งแวดล้อมเนี่ยสำคัญมากนะคะ ค่ะ2นะคะสำหรับการปฏิบัติตนอันนี้สำคัญเลยค่ะสำหรับอสม.ทุกท่านนะคะเมื่อเราเกิดเหตุภัยสาธารณภัยขึ้นในหมู่บ้านนะคะเราจะจัดการอย่างไรแล้วก็เราจะมีหน้าที่ในการช่วยเหลือชุมชนอย่างไรบ้างนะคะหลักการปฏิบัติตนเนี่ยประกอบด้วยนะคะ1. การแจ้งเหตุนะคะหน้าที่ของอสม.นะคะมีการหากเกิดสาธารณภัยในชุมชนเช่น ทุกประเภทภัยนะคะเมื่อกี้ที่กล่าวไปแล้วเช่นน้ำท่วมวาตภัยอันนี้คือภัยธรรมชาติภัยจากโรคระบาดอันนี้คือภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขนะคะก็เช่นไข้เลือดออกเกิดฉี่หนูเกิดโควิดนะคะมีการระบาดเกิดขึ้นมีข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆเราต้องทำอันดับแรกคือแจ้งเหตุค่ะแจ้งเหตุให้กับประธานคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของหมู่บ้านเนี่ยหรือชุมชนนะคะให้รับทราบนะคะหากเราได้รับทราบข้อมูลโดยที่จากสื่อต่างๆนะคะเช่นโทรทัศน์เล่นใน Facebook นะคะสื่อสารออนไลน์ต่างๆเนี่ยให้ถ้าเรารู้ก่อนนะคะควรแจ้งเหตุให้กับประธานคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหมู่บ้านให้รับทราบด้วยบางครั้งท่านอาจจะทราบแล้วแต่ว่าเป็นการยืนยันว่าเราก็รับทราบเหมือนกันนะคะ2 ก็มีการแจ้งเหตุไปยังลำดับขึ้นไปนะคะก็คือผู้อำนวยการท้องถิ่นค่ะหรือนายกอบต.อย่างนี้นะคะที่ใกล้เคียงเรานะคะหรือผู้ใหญ่บ้านกำนันอันนี้ก็คือแจ้งเหตุไปยัง ท่านที่อยู่ในท้องถิ่นของเรานะคะที่อยู่ในชุมชนของเราและแจ้งทางไหนได้บ้างแจ้งทางวิทยุสื่อสารนะคะโทรศัพท์ตอนนี้มีช่องทางไลน์อาจจะมีกลุ่มไลน์หรือแจ้งทางอะไรเสียงตามสายก็ได้นะคะจะมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบด้วยนะคะแต่ว่าต้องผ่านการมอบหมายให้ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านแจ้งให้ก่อนเพราะบางทีเดี๋ยวถ้าแจ้งไปชาวบ้านประชาชนทั่วไปอาจจะมีการตื่นตระหนกได้นะคะก็อันดับแรกโดยสรุปคือท่านต้องแจ้งเหตุค่ะ กิจกรรมที่2ที่ต้องทำค่ะก็คือการระงับเหตุนะคะก็เข้าการระงับเหตุคือการเข้าไปดำเนินการนะคะจัดการตามแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของชุมชนนะคะโดยเข้าไปมีส่วนร่วมนะคะท่านผู้นำชุมชนต่างๆเขาก็จะมีแผนแนวทางในการรองรับหรือว่ารับมือต่างๆเช่นมีการเช่นยกตัวอย่างเช่นน้ำท่วมนะคะ ท่านผู้นำชุมชนท่านผู้ใหญ่บ้านต่างๆกำนันท่านก็จะนายกอบต.ต่างๆก็จะมีการติดตามระดับน้ำนะคะหรือมีการประกาศให้มีการอพยพนะคะแล้วก็ทุกท่านก็เข้าไปร่วมนะคะช่วยสนับสนุนท่านผู้นำชุมชนต่างๆในการจัดการนะคะเหตุต่างๆให้กับประชาชนนะคะจะได้ลดความเสี่ยงต่างๆในการได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติในชุมชนด้วยนะคะ ถัดไปอีกอย่างที่ต้องทำก็คือมีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะกรณีที่ว่าเราเป็นอสม.และพบชาวบ้านนะคะหรือประชาชนเนี่ยเป็นผู้บาดเจ็บก็ให้ประสานนะคะสถานพยาบาลใกล้เคียงค่ะทั้งในพื้นที่หรือว่าหากเกินจะรับกำลังได้ก็ประสานกับจังหวัดหรือว่าประสานกับอำเภอใกล้เคียงนะคะหรือว่าประสานกับในส่วนของสถานีอนามัยใกล้เคียงได้หาก นึกไม่ออกนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือสายด่วน1669ให้จำไว้นะคะเป็นสายด่วนในการรับผู้บาดเจ็บนะคะก็ให้ท่องไว้เลยว่าเป็นสายด่วน1669หากพบผู้บาดเจ็บในชุมชนนะคะและประสานไปยัง หน่วยงาน ที่หน่วยเหนือขึ้นไปนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหากว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นภัยพิบัติที่มีความรุนแรงแล้วก็เราไม่สามารถจะรับได้และรู้สึกว่าเป็น น้ำท่วมเนี่ยเกินกำลังของเรานะคะระดับน้ำสูงมากเลยแล้วก็ท่วมจนจะครบตำบลแล้วอสม.เนี่ยก็จะประสานขอความร่วมมือจาก อำเภอที่ใกล้เคียงหรือว่าถึงระดับจังหวัดได้นะคะก็จะเป็นหลักปฏิบัติ3หลักหลักๆนะคะกิจกรรมหลัก3อย่างที่ทางอสม.เนี่ยต้องช่วยกันดำเนินการในชุมชนค่ะเพื่อลดผลกระทบจากภัยพิบัติหรือสาธารณภัยในชุมชนค่ะ สำหรับเรื่องที่ใกล้ตัวนะคะก็จะเป็นเรื่องถัดไปเลยนะคะทุกท่านก็จะรู้จักกันดีประสบภัยกันดีและเจอกันบ่อยๆนะคะคิดว่าไม่น่าจะมี ท่านใดนะคะหรือหมู่บ้านใดเดี๋ยวไม่เคยประสบนะคะสำหรับภัยน้ำท่วมนะคะเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นประจำเลยค่ะสำหรับประเทศไทยนะมาทุกช่วงฤดูฝนและบางครั้งอาจจะมีหลงฤดูนะคะเช่นอาจจะมีพายุเข้าหรือพายุโซนร้อนนะคะพวกนี้ก่อให้เกิดภาวะน้ำท่วมนะคะน้ำล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากได้นะคะดังนั้นเรามารู้จักการสุขาภิบาลนะคะหรือการอนามัยเบื้องต้นในการจัดการตัวเองหรือว่าช่วยเหลือชุมชนในภาวะประสบภัยน้ำท่วมกันนะคะ สำหรับการสุขาภิบาลเบื้องต้นในภาวะประสบภัยค่ะก็จะเป็นการจัดการสำคัญเลยนะเวลาเกิดน้ำท่วมเนี่ยถ้าหากเกิดน้ำท่วมแล้วบ้านเรือนห้องส้วมนะคะได้รับน้ำท่วมแล้วเราจะจัดการเรื่องการขับถ่ายอย่างไรนะคะไม่แนะนำให้ ไปสอนประชาชนหรือ มีพฤติกรรมนะคะในการถ่ายลงน้ำนะเพราะว่าส่วนนี้เนี่ยจะทำให้เรา เผยอะไรกระจายแพร่ เชื้อโรคนะคะจากอุจจาระเราไปสู่สิ่งแวดล้อมแล้วก็ใครที่เล่นน้ำอยู่ก็อาจจะโดน เชื้อโรคต่างๆจากอุจจาระเราสัมผัสเข้าไปได้นะคะเช่นพวกอะไรบ้างที่อยู่ในอุจจาระนะคะเช่น พยาธินะคะโรคต่างๆเชื้อไวรัสต่างๆนะคะเชื้อแบคทีเรียต่างๆที่อาจจะทำให้เราเป็นโรคท้องเสียนะคะอุจจาระร่วงเฉียบพลันได้หรืออาจจะทำให้เราเป็นโรคพยาธินะคะดังนั้นเราก็เลยจะมาให้ทุกท่านเรียนรู้วิธีการทำส้วมชั่วคราวขึ้นมาเองนะคะโดยใช้กล่องกระดาษ A4 นี่แหละค่ะก็หาได้ง่ายนะคะในบ้านเรือนไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น ของยี่ห้อนั้นของยี่ห้อนี้นะคะเป็นกล่องกระดาษที่เรา ใช้ส่งพัสดุหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมีอุปกรณ์แค่2อย่างเองนะคะตัวหลักๆที่พูดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือในส่วนของกล่องกระดาษ A4 นะคะซึ่งใช้ทั้งกล่องนะทั้งฝาและกล่องค่ะยี่ห้อไหนก็ได้หรือกล่องกระดาษซึ่งเป็นกล่องพัสดุนะคะใช้ได้เหมือนกันนะคะที่ทุกท่านอาจจะหรือกล่องอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในบ้านนะคะใช้ได้เหมือนกันสามารถนำมาปรับใช้ได้และอีกองค์ประกอบสำคัญหนึ่งก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือถุงค่ะถุงดำหรือว่าถุงสีอะไรก็ได้นะคะหรือว่าถุงพลาสติกเราธรรมดานี่แหละค่ะถุงเหลือใช้ให้มีขนาด ใหญ่หน่อยนะคะสามารถที่จะครอบลงไปในถุงกระดาษได้สามารถที่จะครอบลงไปในลังกระดาษของเราได้นี่นะคะก็เราสามารถที่จะ ประดิษฐ์นะคะตัวส้วมกระดาษได้นะคะตามภาพเลยนะคะก็จะมีขั้นตอนง่ายๆนะคะก็เช่น มีการเจาะฝานะคะเจาะฝาทั้ง ด้านบนค่ะส่วนกล่องตัวกล่องเนี่ยสำคัญนิดนึงนะคะก็จะต้องคว่ำลงแล้วก็เจาะที่ตูดเขาให้เป็นลักษณะเป็นรูนะคะเพื่อใช้ในการขับถ่ายเวลาขับถ่ายแล้วก็ใช้ทั้งฝาและกล่องเนี่ยซ้อนทับกันเพื่อรองรับน้ำหนักได้มีการทดสอบแล้วค่ะว่าตัวกล่องกระดาษเนี่ยรองรับ น้ำหนักได้ประมาณ100กิโลเลยนะคะดังนั้นก็ ทุกท่านก็สามารถใช้กันได้ทุกเพศทุกวัยเนาะพอเจาะเสร็จวางซ้อนทับเสร็จ ใส่ถุงกระดาษลงไปในช่องนะใส่ถุงพลาสติกลงไปในช่องนะในช่องของกล่องกระดาษค่ะแล้วก็อุจจาระหรือปัสสาวะลงไปในนั้นได้นะคะที่สำคัญหลังจากทำธุระเสร็จแล้วนะคะหากท่านเนี่ยมีในส่วนของปูนขาว ไม่แน่ใจทุกท่านจะมีติดบ้านไว้ไหมนะคะหรือว่าจะเป็นขี้เถ้าก็ได้หรือแต่ทุกที่มั่นใจว่าทุกท่านต้องมีก็คือไฮเตอร์นะคะใช้ไฮเตอร์ปูนขาวหรือขี้เถ้าที่พูดไปเนี่ยใส่ลงไปในถุงกระดาษก่อนใส่ลงไปในถุงพลาสติกก่อนนะคะก่อนที่จะมัดปากถุงเพื่อเราจะได้ดับกลิ่น2นะคะ2ฆ่าเชื้อโรคได้นะคะแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็มัดปากถุงเก็บไว้ก่อนรอน้ำลดค่ะแล้วก็อย่าทิ้งลงไปในแหล่งน้ำนะคะให้ทุกท่านรอน้ำลดแล้วก็รวบรวมไว้แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทางหน่วยงานท้องถิ่นนะคะก็นำไปกำจัดต่อไปหรือหลังน้ำลดก็ขุดหลุมฝัง ลงไปได้เลยนะคะเพื่อเป็นการย่อยสลายตัวถุงดำส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกรดที่ย่อยสลายนะคะจะได้ย่อยสลายได้ก็แล้วที่สำคัญถ้าทิ้งลงน้ำเวลาน้ำลดเคยมีประสบการณ์ที่เคยเจอถุงหรือเศษกระดาษเศษพลาสติกไปเกาะอยู่ตามต้นไม้ก็จะเป็นที่อุจจาตานะคะก็อยากให้ทุกท่าน ใช้ ชีวิตในช่วงเกิดภาวะน้ำท่วมนะคะได้อย่าง อยู่ได้กับมันนะคะก็อยากให้ ใช้ชีวิตด้วยปรับตัวนะคะแล้วก็ใช้ถุงใช้ส้วมกระดาษเนี่ยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะแต่ว่าก็อย่าลืมว่าเราก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งแวดล้อมด้วยก็คือก็ให้จัดการให้ดีนะคะหลังจากใช้เสร็จนะคะ คราวนี้เนื่องจากว่า มันมีบางถุงพลาสติกที่ทาง ประเทศเราเนี่ยก็ผลิตมานะคะแต่ว่ามันก็อาจจะเป็นเกรดที่อาจจะยังไม่ย่อยสลายดังนั้นถ้าเรา นำไปฝังกลบหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นผลนะคะต่อสิ่งแวดล้อมได้เป็นสารตกค้างอะไรเงี้ยทางกรมอนามัยเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของพยายามจะคิดค้นนะคะถุงที่สามารถย่อยสลายได้ก็คือถุงนี้แหละค่ะถุงที่เรียกว่าถุงจัดหนักนะคะซึ่งเป็นถุงที่เอาไว้สำหรับใส่ถุงใส่สิ่งปฏิกูลก็คืออุจจาระปัสสาวะของเรานี่แหละที่เมื่อกี้แทนถุงดำอะค่ะก็สามารถใส่ได้ซึ่งถุงนี้ก็สามารถย่อยสลายได้ก็คือฝังดินแล้วก็ย่อยสลายได้ภายใน6เดือนก็จะไม่ทิ้ง มลพิษไม่สร้างมลภาวะให้กับตัวสิ่งแวดล้อมหรือว่าพื้นดินของเราค่ะโดย ถัดไปก็จะเป็นอยู่ในส่วนของถุงจัดเต็มก็คล้ายๆกันค่ะแต่ว่าไว้รวบรวมถุงจัดหนักเมื่อกี้ที่กล่าวไปนะคะก็นี่คือการจัดการสุขาภิบาลเบื้องต้นนะคะแล้วก็รับผิดชอบกับสิ่งแวดล้อมเวลาเกิดภัยหรือว่าประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ค่ะก็และอีกสุดท้ายแล้วนะคะทาง มีสำคัญนะคะอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราต้องคำนึงนะคะว่าเราประสบภัยต่างๆนะคะเราก็ต้องมีการจัดการสุขาภิบาลแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบกับสิ่งแวดล้อมด้วย มีชุดหนึ่งนะคะเป็นนวัตกรรมของกรมอนามัยค่ะในส่วนของตัวชุดนายสะอาดอันนี้ก็ จริงๆทุกท่านเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชุมชนนะคะทุกอสม.ทุกท่านเลยชุดนายสะอาดนี่คืออะไรชุดนายสะอาดก็คือชุดที่เป็นตัวพิชิตความสะอาดนะคะช่วยป้องกันการระบาดนะคะของโรคจากทางเดินอาหารและน้ำนะคะเมื่อเกิด ภาวะภัยพิบัติทั้งภาวะน้ำท่วมเอ่ยภาวะภัยแล้งเอ่ยนะคะโดยชุดนายสะอาดเนี่ยประกอบด้วย7องค์ประกอบหลักค่ะแต่ทุกท่านสามารถนำไปปรับได้นะคะปรับเปลี่ยนเพิ่มลดได้ตามความเหมาะสมของชุมชนเลย อันแรกที่ขาดไปไม่ได้ก็คือเมื่อกี้พูดไปเช่นเราจะทำห้องน้ำเราได้รับน้ำท่วมเกิดใช้ไม่ได้ส้วมตันขึ้นมาเราต้องมีถุงดำนะคะถุงพลาสติกต่างๆนะคะที่แนะนำให้เป็นถุงที่ย่อยสลายได้นะคะทุกท่านก็จะเอามาใส่สิ่งปฏิกูลต่างๆค่ะเช่น อุจจาระเราปัสสาวะเรานะคะที่สำคัญก็ขยะ ภัยอื่นๆที่ไม่ได้น้ำท่วมก็เราต้องมาจัดการขยะนะคะเช่นหลังจากน้ำท่วมลดลงแล้วนะคะเราก็เก็บสิ่งของต่างๆก็ต้องมีถุงพลาสติกถุงดำไว้ใส่ขยะด้วยนะคะแล้วก็นอกจากใส่สิ่งปฏิกูลแล้ว2ก็จะเป็นพวกน้ำยาล้างจานค่ะไว้สำหรับทำความสะอาดภาชนะนะคะเวลาเรารับประทานอาหารเนี่ยก็ต้องตัวภาชนะหม้อหลังจาก โดนน้ำท่วมแล้วหรือการจัดการยังไงเราต้องดูแลเรื่องความสะอาดตรงนี้เพื่อเราไม่ได้เป็นโรคนะคะหลังจากน้ำท่วมค่ะ3ก็คือเป็นในส่วนของหยดทิพย์ค่ะหยดทิพย์คืออะไรหยดทิพย์ก็คือตัวคลอรีนน้ำนะคะที่เราสามารถหยดลงไปได้ในน้ำดื่ม1หยดค่ะต่อน้ำ1ลิตรค่ะเราก็จะสามารถ ป้องกันนะคะตัวเชื้อโรคแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคได้เป็นคลอรีนประเภทหนึ่งที่เราสามารถผสมน้ำดื่มได้นะคะหยดหรือที่เรียกว่าหยดทิพย์ค่ะ สำหรับ อีกอย่างนึงก็คือตัวเจลล้างมือนะคะหรือว่าตัวเจลแอลกอฮอล์นี่แหละค่ะที่เราใช้กันตอนนี้เรายิ่งคุ้นเคยกันดียิ่งช่วงแบบโควิดอย่างนี้นะคะก็ให้ทุกท่านเนี่ยใช้เจลล้างมือในการฆ่าเชื้อโรคทั้งก่อนขณะ ทั้งก่อนหรือว่าหลังการรับประทานอาหารรวมทั้งก่อนและหลังการเข้าห้องน้ำด้วยนะคะเพราะว่ายังไงเพราะว่าตัวน้ำท่วมไม่ได้เป็นน้ำที่ปนเปื้อนนะคะก็ไม่ได้เป็นน้ำที่สะอาดหากเราล้างมือหรือชำระร่างกายด้วยน้ำท่วมก็ไม่รับประกันว่าจะมีเชื้อมาติดมือเราติดตัวเราหากเราไปประกอบอาหารเอาน้ำท่วมไปปรุงประกอบอาหารก็ไม่เหมาะสมไม่แนะนำนะคะและสุดท้ายค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัว EM EM คืออะไร EM คือตัวจุลินทรีย์ค่ะในการบำบัดน้ำเสีย EM มีหลากหลายแบบนะคะทุกท่านอาจจะคุ้นเคยกันดีในชุมชนก็คือจะเป็น EM บอลนะคะหรือว่า EM เป็นก้อนนะคะทำเองนะคะโยนไปในแหล่งน้ำเสียแต่ของเราเนี่ยที่แนะนำก็จะเป็นในส่วนของ EM ผงค่ะ EM ผงเนี่ยหลังจากน้ำลดแล้วทุกท่านเอา EM ผงใส่ไปในส้วมนะคะในโถส้วมจะช่วยเร่งปฏิกิริยาให้ตัว อุจจาระหรือของเสียของเราในส้วมเนี่ยช่วยย่อยสลายนะคะและ คิดว่าในส่วนของการทำ EM เนี่ยทุกท่านน่าจะมีประสบการณ์ในการทำ EM บอลก็อยากให้ ทุกท่านก็คือตระหนักว่าอ๋อเนี่ยคือ EM เอามาช่วยในการจัดการน้ำเสียได้ในชุมชนค่ะก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็คือ การจัดการเรื่องการสุขาภิบาลต่างๆสิ่งแวดล้อมในภาวะประสบภัยนะคะก็ขอให้ทุกท่าน ช่วยเหลือตนเองนะคะรวมทั้งเผื่อแผ่ช่วยเหลือถึงตัวชุมชนค่ะขอบคุณค่ะ